เย้สวัสดีทุกคนเลย วันนี้อยากบอกของแพงสัญลักษณ์เนาะของการที่จะคุณได้รู้เนาะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจูนซอสอยู่นะ หรือว่ากำลังเหยียบอยู่ในพื้นที่สวรรค์เนาะคืออะไรรู้ไหม คือการ appreciate และไม่ หาข้อต้องตินี่ไม่ใช่ข้อต้องติแบบนั้นนะ หมายถึงว่า คุณเข้าใจข้อนี้ไหมว่า ข้อต้องติในที่นี้คือทำให้คุณเนี่ยเป็นความคิดที่ขุ่นมัวนั่นเอง หรือว่ารู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกแย่กับมันนั่นเองนั่นแหละคือคุณกำลังเขาเรียกว่าไปผิดทาง เข้าใจข้อนี้ไหมต้องแยกประเด็นนี้ให้ให้เก็ตเนาะเพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเขาเรียกว่าพอเจอเหตุการณ์ใด ๆ ก็ตามเนี่ย ถ้าคุณคิดในแง่บวก คุณก็แสดงว่าคุณกำลังจูนซอสกำลังอยู่ในพื้นที่ ที่สวรรค์บนดินเนาะแต่ถ้าเรื่องใดก็ตาม แล้วคุณคิดเรื่องที่ไม่พอใจเนาะไม่ฟินหรือใดก็ตามเนาะ นั่นแหละคุณก็ทำตัวเองเนาะข้อนี้แพงมาก